ผู้หญิงคนหนึ่งปล่อยหมาของเธอลงมาจากบอลลูน แต่จู่ๆก็มีร่มชูชีพกางออก หมาลงถึงพื้นอย่างปลอดภัย ส่วนเธอกับผู้ชายอีกคนในบอลลูน ไม่มีแผนจะลงเลย เพราะตั้งใจจะทำลายสถิติโลกบินสูงถึง สองหมื่นสามพัน ฟุต พอบอลลูนลอยสูงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งคู่ก็ได้เห็นภาพที่เคยแค่อ่านในหนังสือเท่านั้น ไม่ทันไรก็ขึ้นมาถึง สองหมื่นสามพัน ฟุตแล้ว แต่ตอนนี้อากาศเริ่มบางลงเรื่อยๆ และมีน้ำแข็งเกาะที่ตัวบอลลูน อาการของทั้งคู่เริ่มแย่ลงอย่างรวดเร็ว ผู้หญิงพยายามควบคุมให้บอลลูนลดระดับ แต่ปัญหาคือวาล์วปล่อยลมแข็งเป็นน้ำแข็งแล้ว วิธีเดียวที่จะซ่อมได้ คือต้องปีนขึ้นไปบนยอดบอลลูน ทั้งที่ตอนนั้นผิวหนังของเธอเริ่มเป็นแผลหนาวกัดแล้ว เธอพยายามเอื้อมมือคว้าลูกเชือก แต่ดันเสียหลักเกือบตก โชคดีที่มีเชือกพันรอบตัวช่วยไว้ จากนั้นเธอก็ปีนต่อไปจนถึงยอดบอลลูน เธอรีบใช้เท้าเตะวาล์ว แต่ครั้งแรกไม่ขยับ ครั้งที่สองก็ยังไม่ขยับ จนครั้งที่สามถึงเปิดออกได้สำเร็จ แต่หลังจากนั้น เธอก็หมดสติอยู่บนยอดบอลลูน